หนูจะมาดูหม้อหม้อแบบ
หม้อ อื้อหือนึกว่าหม้อเบอร์สามสองหม้อหุงข้าวอ่ะดิ
อืมเดี๋ยวนะ
<laughs> แบตเตอรี่
มีเซโก้กับลีโอ
ใช่ มีสองร้อยหกสิบกับสองเจ็ดห้า ใช้ขนาดไหน
แบบไหนดีพี่
แบบไหนดี เหมือนกัน ต่างกันแค่ราคาแค่นั้นนะครับ คุณภาพตามราคา อืม แต่ถ้าแบบ ปกติขายง่ายๆ ก็จะเป็นรีโอ คนก็จะติดแบรนด์รีโอ อะไรเงี้ยคลาสสิกก็ ใช่รีโอก็จะขายดีกว่า อ่ะ ให้เลือกสองร้อยหกสิบ
กับสองเจ็ด
กับสองเจ็ดห้า ใส่รถคันไหนเนี่ย
ใส่เวฟ
ได้ถ้าใส่เว็บได้ครับ
ไปได้ไหม
ไอซุปเปอร์คัพ
ก็ได้ เลือกเลย
อันนี้
นี่มันอะไรเนี่ยมันมีหวยอ๋อเหมือนกัน
อันนี้อันนี้ไหนทนกัน
พอกัน
สอง
ปีกว่าๆประมาณนี้ถ้าอายุมันนะ ปีกว่าๆแห้งเหมือนกันครับ
แห้งเหมือนกันเนี่ย
แห้งเหมือนกันพอๆกันเลย ไปไหนกันมาเนี่ยมาซื้อแบตเลย
มาหนูไปหนองมะโมงมาพี่ตั้งใจจะมาซื้อเบ็ดด้วย
อ๋อ
เอานี้ก่อน
ซื้อ มานรถไปให้ลูกชาย
ลองใหม่
ได้
อันนี้เคยใช้ไหม
โอเค อันนี้เคยใช้แล้ว อันนี้ส่วนมากเขาก็เคยใช้แล้วไง ขิงอันนี้ค่ะหนู
เอาไหนคะ
นี่จ้ะ
เซโก้
เซโก้ไป สดหรือโอนครับ
สดครับ
สด นี่
สองเจ็ดห้า
เดินดูอะไรได้นะ ดูยังมันเครื่องอะไรได้ ลองดูได้ ไป